ครับสวัสดีครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ นี่ครับ มาแล้ว ครับช่วงนี้เรา บรรยากาศ โต้ ลมหนาวเนาะบานเนาะ
ครับ
รอกินข้าว <laughs> เดี๋ยวกินข้าวต้มก่อน
รออาหาร รออาหารอยู่ตอนนี้
<laughs> รออาหารอยู่ นะครับเมนูเรานะครับหลังจากเมื่อคืนที่เราไลฟ์สดไปเนาะเอ่อนะครับตกหมึกตกปลานะครับเดี๋ยวมาดูเมนูเราดีว่าเป็นไรเนาะ ครับก็จะเป็นข้าวต้มนะครับข้าวต้มปลาสากนะครับ
เดี๋ยววันนี้
ต้มปลาสาก
จะมี อะไรมันๆเดี๋ยวจะลงคลิปไปดูอีก
นะครับก็จะเป็นปลาหมึกนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามา ทำข้าวต้มกันนะครับ อ่า นะครับ หลังจากที่เนื้อปลา สุกแล้วนะครับเราเราก็จะใส่หมึกไข่ลงไป นะครับนี่ นะครับ อืมเป็นไงครับหมึก โอ้สดๆนะครับหลังจากที่เราหากันเมื่อคืนนะครับนะครับตอนเช้าก็จะเป็นเป็นเมนูข้าวต้มนะครับ กับบรรยากาศอากาศเย็นๆนะครับแก้หนาวซดข้าวต้มร้อนๆนะครับ นะครับ ส่วนนี้จะเป็นข้าวสวยนะครับ เราจะมาทำข้าวต้มกัน นะครับ อืม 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 นะครับใส่ไปเลยหนึ่งนะครับ ข้าวต้มร้อนๆนะครับ ชีวิตในเรือก็แบบนี้แหละครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ ปริมาณจำนวนคนนะครับ ให้เต็มหม้อเลยนะครับ ชีวิตในเรือครับผมก็แบบนี้แหละ ต้องมาสัมผัสนะครับ ต้อนรับลมหนาว อืม นะครับ อืมเดี๋ยวเราค่อยเติมข้าวใหม่ ข้าวต้มปลานะครับ ปลาสากแล้วก็ปลาหมึกเอ้ยปลาปลาสากแล้วก็หมึกไข่ที่เราตกได้เมื่อคืนนะครับ นี่ปลาสากเรา ข้าวต้มปลาสากข้าวต้มหมึกนะครับรวมมิตรนะครับนี่ ไม่พอ ใส่ จะได้อิ่มกันนะครับ ใส่เข้าไป โอเค เป็นหม้อใหญ่ อืม ดูสิครับ เนื้อปลาเนื้อหมึกเราอืม มากินด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มา เดี๋ยวชีใส่โรยหน้าหน่อยก็แวบแล้วครับ ชิมกันหน่อยนะครับ อืม แซ่บหลาย นะครับเสร็จเรียบร้อย นะ ตอนนี้ไม่ต้องมาพูดอะไรมากมายนะหัวหน้านะ <laughs> อาหารเช้าของเราครับข้าวต้มนะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากที่เรากินข้าวต้มเสร็จแล้วเราก็จะไปตกปลา นะครับลอยสายนะครับอยู่ข้างเขื่อนนาว อากาศเย็นนะครับยามเช้าๆนะครับ ครับมาสัมผัสชีวิต ลมหนาวกันกลางเรือกลางลำกลางเล นะครับ ไม่พูดไม่จาเลย ไม่นะมันคือหนาวปะ หนาวเนาะ
ยอดเลยครับ
สุดยอดเลยอะ <laughs> พี่เห็นเห็นเห็นที่นอนคิดว่าหลังคามันจะดีใช่ไหมโอ้โหบรรยากาศก็
ครับ
ยิ่งดึกยิ่งเย็นน่ะ
กดเสากลางเหรอว่าอะไร
โอ้โหตัว เออ เออตัวอย่างสูงนอนขดเหมือนลูกหนูเลยอ่ะ <laughs>
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ยิ่งสูงยิ่งหนาว กินเยอะๆครับกินเยอะๆกินข้าวต้มแล้วมันทำให้ร่างกายเราอบอุ่น บรรยากาศ ครับหลังจากกินข้าวเสร็จเราก็จะไปหาปลา ทำกับข้าวกันต่อ
มากินอาหารในเรือ
ส่วนวันนี้ไม่มีแล้วป๋า หาเองทำเองกินเองโอ้บรรยากาศ เอ้ยแดดออกแล้วยังพอเนาะค่อยชั่วหน่อยเนาะ ตอนรับลมหนาว เพิ่งจะลงเมื่อวานกับวันนี้มั้งลมอ่ะ เอาเลยครับเอาเลยกินก่อนกินก่อน
เวลา
นะครับ อร่อยอร่อย
จานที่สองแล้วครับ
<laughs>
จานที่สองแล้ว
รีบครับรีบไม่ไม่เราจะไปตกปลากันครับนะ คือเรานอนอยู่ตรงนี้แหละครับข้างเขื่อนนี่ นะครับ หาหมึกหาปลากัน นะครับช่วงกลางคืน นะครับ พอได้มาเช้ามาแล้วก็มาทำกับข้าว สดๆนะครับ โอ้ยกินไม่ค่อยได้ครับจากเต็มหม้อนะครับ จากเต็มหม้อ
จานที่สองแล้วครับ
อ่ามีน้ำปลาพริกน้ำปลาหน่อย นะครับบรรยากาศ
แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
อืมเปลี่ยนบรรยากาศอร่อยอร่อยก็อร่อยเนาะหัวหน้าเนาะ มีมีปลาเก๋านะครับนี่ช่วงรอทำข้าวต้ม เดี๋ยวเราก็จะไปบู๊กันข้างนอก กินให้อิ่มนะแลแลดีขึ้นยังร่างกาย นะอบอุ่นขึ้นยัง อ่ายังไม่อุ่นขึ้นอ่ะอันนี้อ่ะพริกพริกเผ็ดๆอ่ะพริกเผ็ดๆอ่ะ พริกเผ็ดๆ
อร่อยเกินกำลัง
เออ ส่วนปลาก็ปล่อยลอยทุ่นไปนู่น ท้ายเรือนู่นนะครับ กับบรรยากาศ ครับรอติดตามในทริปหน้านะครับว่าเราจะมีอะไรนะครับทริปนี้ก็จะเป็นการกินข้าวต้มแล้วหลังจากนั้นก็จะ ไปหา ตกปลาหน้าดินลอยสายนะครับรอติดตามชมนะครับ ครับผมเจอกันใหม่ครับ